กาญจนบุรี ไก่แจ้รอดแต่เจ้าของดับอนาถ พบศพหนุ่มผูกไก่แจ้ไว้ที่เอว ขี่จักรยานยนต์ตกในท่อระบายน้ำดับอนาถ ตำรวจเร่งตรวจสอบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ร้อยตำรวจเอกธีรยุทธ อังวะ รองสารวัตรสอบสวนสภ.ลาดหญ้า รับแจ้งเหตุพบผู้เสียชีวิตในร่องระบายน้ำริมถนน จึงรายงานให้พันตำรวจเอกเตชินท์ บรรจง ผู้กำกับสภ.ลาดหญ้าทราบ และรุดไปตรวจสอบ พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา และมูลนิธิพิทักษ์กาญจน์ รถพยาบาล 07 จุดทุ่งสะพานหิน ร่วมกันตรวจสอบทันที ที่เกิดเหตุเป็นถนนสาย 323 กาญจนบุรี-ไทรโยค ถนนฝั่งละสองเลน ขาขึ้นไทรโยค หน้าร้านทรัพย์เจริญการช่าง หมู่ 8 ตำบลวังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ที่ริมถนนเป็นร่องระบายน้ำ มีท่อปูนคอนกรีต บนปากท่อพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟ สีขาวดำ ทะเบียน 1 กไก่ ดเด็ก 8386 กาญจนบุรี ล้มอยู่ พบถุงปุ๋ยสองใบ กระเป๋าเป้ อุปกรณ์ต่อไก่ ถุงปุ๋ยด้านในเป็นอุปกรณ์การดำรงชีพในป่า พบศพนายสุรเชษฐ์ วิจิตรบรรเจิด อายุ 49 ปี ที่อยู่ 404 หมู่ 2 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นอนหงายเสียชีวิตอยู่ในร่องระบายน้ำริมถนน สภาพสวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน สวมหมวกกันน็อก กางเกงขายาวสีน้ำเงิน ที่ด้านหลังผู้ตายพบไก่แจ้หนึ่งตัว อยู่ในอาการตื่นกลัว จากการชันสูตรเบื้องต้น พบว่าผู้ตายเสียชีวิตได้รับผลกระทบกระเทือนที่ศีรษะอย่างแรง ทำให้คอหัก หลังหัก ตามใบหน้ามีเลือดออก ที่หู จมูก และปาก ส่วนในที่เกิดเหตุ พบร่องรอยรถจักรยานยนต์พุ่งเข้าพงหญ้าแนวตรงกับปากท่อ ยังไม่พบคู่กรณีแต่อย่างใด จากการสอบถามนายโน้ต ช่างประจำร้านดังกล่าวที่อยู่ในบริเวณที่จุดเกิดเหตุ ให้ข้อมูลว่า ในขณะที่ตนเองกำลังทำงานอยู่ ได้ยินเสียงดัง นึกว่าถังขยะหล่นอยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน จึงได้รีบออกวิ่งไปดู พบว่ามีชายขับรถจักรยานยนต์ตกลงไปในท่อระบายน้ำ นอนหงายอยู่ ก็ได้พยายามเรียกชายคนดังกล่าว แต่ก็ไม่มีการตอบสนองแต่อย่างใด ตนจึงได้รีบโทรแจ้งทางเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้นำศพผู้เสียชีวิตไปเก็บรักษาไว้เพื่อให้ญาติมาติดต่อ และดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย อย่างไรก็ตาม ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน จะไล่ดูกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียง เพื่อประกอบการสอบสวนว่าเป็นอุบัติเหตุด้วยตนเอง หรือมีบุคคลอื่นทำให้เกิดอุบัติเหตุต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน